สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ชุดเกราะมังกรนะครับ มังกรแดงด้วยครับ นี่เป็นชุดเกราะที่เพิ่งออกมาใหม่ก็ไม่ใหม่มากหรอกครับ รับชมกันได้เลย ครับมาต่อกันเลยครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าทำไม บนมือถือผมปุ่มเลื่อน กับปุ่มกดยิงไม่มีครับ เพราะว่าผมใช้จอยครับ จอยต่อ ไม่ต้องถามหรอกครับว่าจอยใคร จอยเพื่อนครับ ไปเอามา <laughs> นะครับ เข้าเรื่องเลย ชุดเกราะเนี่ยครับ ลวดลายก็เท่ดีครับ ลองต่อยคนดูดิ การวิ่งก็เร็วอยู่ครับ เร็ว สองที ตายครับ อาจจะแหลกหน่อยครับ ขอโทษด้วย หมัดเดียวแรงๆเป็นไง อีกคนนั้นก็ได้ ตายครับ อันนี้ปืนของ ชุดเกราะ มังกรแดงครับ มันจะเป็นแบบ กรงเล็บออกมา ยิงออกมา มันจะเป็นกรงเล็บยิงออกมา มันก็ ไม่ถึงกับแรงมากหรอกครับ แต่ก็พอเล่นได้ ใครมีก็ซื้อไปครับ ถ้าอยากซื้อ รวยก็เติมเลยครับ รวยจริง ลองกับรถบ้างครับ หารถก่อน คันนั้น วิ่งก็วิ่งเร็วนะครับ เป็นชุดเกราะ ต่อตอนมา นะครับลดเสียงก่อน ลองต่อยรถดูครับ กดผิด กดผิด เริ่มพังแล้วครับ ควันขึ้นแล้วครับ ต่อยมันนึง ปูม โคตรทนทานครับ แป๊บนึงครับ หารถเพิ่มอีกคัน อ่ะ ลงมาเลยมึง ลงมา เป็น The Flash นะเว้ย เอาเหี้ย เฮ้ย อะไรวะ ถ้าปืนแบบเนี้ยใกล้ๆครับตาย ไม่ตาย ยิงรัวๆเลย นะครับ ความสามารถมันครับ ก็พอเจ๋งอยู่ครับ รูปร่างก็เท่อยู่ครับ ถ้าใช้ในการปล้นเมืองผมว่ามันไม่ดี มันแบบป่วนประชาชนป่วนตำรวจ 2-3 ดาวได้ครับ แต่เนี่ย 5 ดาวไม่ไหว มันยิงไม่ค่อยโดนนะ นี่ดูยิงคนก็ไม่ค่อยโดน มันเป็นกรงเล็บไปยิงยาก รู้จักเปล่าเจสันเดอะแฟต อ้ายเป็นเดอะแฟต แต่ไม่ใช่แฟตเร็วมาก แม่งเร็วเกินเร็วเกิน ยิงไปเรื่อยๆตำรวจ นี่ครับ ชุดก่อนนี้วิ่งก็เร็วนะครับ ตามรถบางคันทันได้เลยครับ อ่ะ รถคัน เอาไปดิ วิ่งแซงได้ยังได้เลยครับ แต่ถ้ามันขับเร็วๆเนี่ยไม่ได้ เอาเชี่ยเอ้ย วิ่ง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 ก่อนวิ่งเร็วมันไปเร็ว พอแกไอ้เร็ว เอารถชนกัน นะครับ นี่คือทั้งหมดของชุดเกราะนี้นะครับ ทนก็ทนกระสุนอยู่นะครับ ต่อย2ครั้งตาย ถ้าแรงๆก็ครั้งเดียวตาย ส่วนปืนนี่ไม่ค่อยแรงเลย เอาตามมาเร็ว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  มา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  โอ้ยเหนื่อย เอาครับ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 วิ่งไม่ทันละวิ่งไม่ทันละ เร็วดิ เร็ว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  ลงมาซะถ้าไม่อยากตาย ตูม โอ้ นะครับมันจะเป็นกรงเล็บครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเตะเนี่ยครับ เนี่ยท่านผู้ชมครับ มันจะเป็นเงี้ย14กระสุน แต่มันหมด มันไม่มีมันหมด มันก็เติมมาเรื่อยๆนี่คือความแปลกใน Gangstar Vegas ไปแล้วตู้อุ้ย เหยียบระเบิด <laughs> กระเด็น สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาตัวไปเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะสรุปอีกทีอ่ะ ชุดเกราะนี้ มังกรแดงนะครับ ความทนทานก็สูงอยู่หน่อย วิ่งก็เร็วนะครับ การต่อยใช้ได้ครับ ปืนก็ พอได้ ความคิดผมนะครับ มันแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ